ปังไปหลาย มันเป็นแป้งนะมันทดแทนไปแล้ว วันนี้กินปลาดุกวัน
ไข่เจียวพริกผงนั่นเลย
แกแม่ พริกกะปิกะปิก็อยู่ใส่
พี่บนัวล่ะ
มันมี มึง
มันบ่นัวบ่ กินเข้มเนี่ย
ทำกินข้าวเปล่า สวัสดีครับบอกภาษาศรีสะเกษกันนะครับ
โอ้ยขาคนหมัดเดียวอ่ะ
เว้า ศรีสะเกษน้ำพอครับพอผมเป็นคนศรีสะเกษ
เอา
ขอดูเอวหน่อยค่ะ มึงให้ของนะ
ไอ้มาจะมาเบิ่งเอี่ยวยามกลางเว้น
เอว เอวเอวมัน คุกคาม มันขึ้นกับถือคุกคามทางเพศ อะไรวะ อะไรให้รีบไปจังให้ติปไป100ยังไม่ได้ลวนลามเลย สีตบเอาที เอาขึ้นขอขึ้นนะมึง ให้ก็เลยยืนให้ขึ้นไป ชีวิตยังต้องเจอยังอีกหลายเนาะเมื่อยดิ แบบว่าอยากว่ายังกับว่านี่สินะ เห็นกูเป็นอีหยังเนาะโคโยตี้บ่ก็กูก็ฮ้องเพลงม่วนอยู่เลยคือว่าไปภาพจำมาอันตอนกูเต้นนั่นบ่ เศร้าเต้นแม่งอะ ปัญญาอ่อนกูนี่ เห็นกูเต้นเนี่ยมาว่าใบหำใบหยังกูเนี่ยกับปั่นดีทางเนาะ มันสิมาหรอ ให้เกียรติกันแน่ดิ เคยคอยบาหีมึงอยู่ แบบว่า คอยเออขอบาหีแน่เนี่ยผมบ่หานเว้าเด้อมันอย่างเขาเขียด
เอาเขาอยู่วะ อืม เอามันสิเข้มแม่ง
<laughs> หลังเสือเหรอหน้ากลมๆแล้ว ผมเอามันทัดหูไงมันยาวแล้วจะให้ผมตัดผมหรือว่าให้ผมไว้ผมยาวดีนะ ตอนนี้ยังสับสนอยู่เพราะว่ามันอยู่ในช่วงระหว่างผมสั้นกับ ผมกำลังจะยาว กับตัดดีไหมเนาะแต่ตัดจะดีไหม <coughs> ลองไปทำตาสองชั้นให้เบิ่งแหน่คือหมายถึงว่าให้ผมไปทำตาสองชั้นแล้วถ้ามันไม่ถูกใจให้ผมไปเอาออกนี่แหละครับ บอกเรื่องไหน
มันเจ็บบ่แม่นแนวสิของร่อง
ลองไปเฮ็ดให้ผมแหน่ผมสิให้เงินไปเฮ็ด
กูบอกไปเฮ็ดมาเบิ่งก่อน มาถามพ่อว่าหยังข้ามมาสู่ข้ามคนถามน่ะ
เดี๋ยว ผมสิ
คือถามแนวถูกต้องใช่ไหม
ให้เงินไปเฮ็ดเอามาอยากเฮ็ดบ่ล่ะ
คุณ
กับพ่อมีอยู่เอาเดี๋ยวให้งบไปเฮ็ด
ยิ่งผู้ชายถามน่ะ
เฮ็ดบ่งามก็เดี๋ยวให้หมอตัดไม้ออกก็เซาเฮ็ดเข้าใจบ่
ถามแปลกๆว่าจะไม่เห็นมันทำมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะ
เฮ็ดปานว่าเฮ็ดแล้วมันสิเฮ็ดกลับได้คือเก่าเนาะ
ไปเหตุก่อนคนถามน่ะ
เอาถือพ่อกูด่าแล้วเอาทีละ
คอยมาดูคอยมาให้พ่อดูก่อน
ถือพ่อกูด่า